ผมเพิ่งจะปล่อยคลิปกล้องดราม่าแห่งปีไปเพราะปัญหาโอเวอร์ฮีท ตอนนี้ Canon ออกเฟิร์มแวร์มาแก้ไขปัญหาแล้ว บอกเลยว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์2ต่อ สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครที่เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกก็ยังไงจบคลิปนี้แล้วฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมเอาไว้ให้ด้วย ช่องของผมจะเป็นการพูดคุยการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าสนใจในสิ่งเดียวกันก็ฝากพิจารณากดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ตอนที่ผมทำข่าวลือเกี่ยวกับสเปคของ EOS R5 ยังไม่ทันที่จะปล่อยคลิปนะครับ ทาง Canon เขาก็มีการออกประกาศสเปคแบบเป็นทางการออกมา รอบนี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปัญหา Overheat ของกล้อง EOS R5 มา แล้วทันทีที่ปล่อยคลิปออกไป Canon ก็เปิดให้ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เพื่อแก้ไขปัญหา เหมือน Canon จะแกล้งให้คลิปของผมเนี่ยมันตกเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเลยมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เฟิร์มแวร์ที่ออกมาตัวใหม่ของกล้อง EOS R5 นะครับผมมันจะเป็นเฟิร์มแวร์รุ่น 1.1.0 ซึ่งออกมาตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หรือประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วถ้านับจากวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่ณตอนนี้ ออกเฟิร์มแวร์มาให้อัปเดตตั้งแต่ก่อนที่กล้องจะทำการวางขายซะอีก แล้วก็ก่อนที่หลายๆคนที่ทำการจองเอาไว้หรือว่า Pre-order เอาไว้จะได้กล้องตัวจริงมาในมือ เฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับทาง Canon ได้ปรับปรุงคุณสมบัติของเจ้า Canon EOS R5 ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับผมแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาของเรื่อง Overheat โดยมันจะเป็นการปรับปรุงการตรวจจับอุณหภูมิและเวลาในการถ่ายภาพในการถ่ายวิดีโอ นอกจากนี้เวลาในการถ่ายภาพโดยรวมเมื่อทำการบันทึกในเวลาสั้นๆและเปิดปิดเครื่องซ้ำๆที่อุณหภูมิห้องจะดีขึ้น อันนี้คือการแปลแบบตรงตัวจากทาง Google Translate เลย อาจจะฟังดูแล้วงงๆนิดนึงนะครับผม เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆคือว่าเจ้าเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราทำการถ่ายวิดีโอได้นานมากขึ้นกว่าเก่า หรือว่านานขึ้นกว่าตัวเฟิร์มแวร์ตัวที่แล้ว นอกจากนี้เวลาโดยรวมของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะนานมากยิ่งขึ้นด้วย โดยเป็นการถ่ายวิดีโอแบบที่เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็คอยปิดเปิดเครื่องอยู่ตลอดเวลา และตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้นะครับผมก็ได้มีหลายๆคนเนี่ยเขาได้ทำการทดลองเปรียบเทียบกันระหว่างเฟิร์มแวร์ตัวเก่าแล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ เปรียบเทียบกันว่าเวลาในการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันแตกต่างกันจริงหรือไม่ แล้วก็แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดโดยผลการทดลองที่ได้ออกมาเนี่ยก็มีทั้งมุมบวกแล้วก็มุมลบนะ โดยสรุปแล้วเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นานขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายเท่าไหร่นะ ถ้าจะหวังไปเปรียบเทียบกับกล้องจากค่ายอื่นๆที่ว่าทำการถ่ายวิดีโอได้ไม่จำกัดเวลาเนี่ยยังไง Canon ก็ยังทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ แล้วถ้าใครสนใจดูรายละเอียดการเปรียบเทียบเฟิร์มแวร์ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ ใน setting การถ่ายวิดีโอที่ต่างๆกันเนี่ยสามารถเข้าไปดูจากในช่องของ dpreview ที่เขาทำเอาไว้ โดยเขาทำการใช้กล้อง Canon EOS R5 2 ตัว มีตัวหนึ่งเป็นเฟิร์มแวร์ตัวเก่า1เวอร์ชัน1.0 แล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ 1.1 เนี่ยเปรียบเทียบกันสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่ผมให้ใน description ข้างล่างนี้ แล้วก็สำหรับตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ 1.1 เนี่ย อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นแล้วว่ามันสามารถทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นานมากยิ่งขึ้น เป็นระยะเวลารวมได้นานมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันจะไม่ใช่การถ่ายต่อเนื่องแบบช็อตเดียวยาวๆนะครับผม มันจะเป็นการบันทึกเป็นคลิปสั้นๆ หลายๆ คลิปต่อเนื่องกัน โดยสามารถทำได้ในความละเอียดสูงสุดที่ 4K 60 เฟรม per sec โดยเราจะต้องทำการถ่ายวิดีโอเนี่ยคลิปละ 2-3 นาที แล้วก็ปิดเครื่องปิดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าหยุด stop การอัดแล้วก็เปิดเครื่อง standby เอาไว้ เราจะต้องปิดเครื่อง turn off เลยทันทีนะครับผมแล้วก็พักไว้ 1 นาที แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาทำการถ่ายอีก 2-3 นาที แล้วก็ปิดเครื่องพักไว้ 1 นาที แล้วก็ทำการถ่ายต่อเนื่อง 2-3 นาที แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราสามารถยืดระยะเวลาในการถ่ายโดยรวมเนี่ยได้ถึง 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียว ดังนั้นคลิปที่คุณจะได้มันจะเป็นคลิปแบบสั้นๆ 2-3 นาที มันก็มีประโยชน์นะ ถ้าใครที่แบบว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบวิดีโอที่แบบจำเป็นที่ต้องถ่ายต่อเนื่องนานๆ แบบในพิธีการหรืออะไรแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถใช้การถ่ายแบบนี้ได้ อันนี้เป็นข้อมูลจากช่องของแดนวัตสันนะครับผม แล้วก็ผมจะให้ลิงก์ไปที่วิดีโอที่เขาทำการทดสอบไว้ใน description ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกัน สามารถกดเข้าไปดูกันได้ ก็ถือซะว่าตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้นะครับผมมันก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาบ้าง แม้ว่าจะไม่ได้ดีแบบสมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็พอจะเชื่อได้ว่า Canon เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหา overheat ที่เจอกับกล้อง Canon EOS R5 แต่อย่างใด และทาง Canon เองก็น่าจะค่อยๆ ปล่อยเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆ อยู่ให้เราอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อ EOS R5 มาเพื่อถ่ายวิดีโอจะรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์จาก Canon ไหวหรือเปล่านะ แต่ว่าผมว่ามันก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวล่ะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของกล้อง EOS R5 กล้องที่มีสเปคหรูหราอลังการมากเลย แต่ว่ามีข้อจำกัดเยอะอยู่ไม่แพ้กันเลยทีเดียว แล้วถ้ามีข่าวคราวอื่นๆเพิ่มเติมก็จะคอยเอามาอัปเดตเรื่อยๆในช่องของผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปของผม แล้วก็ฝากพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเกี่ยวกับตัวกล้อง Canon EOS R5 ในสิ่งต่างๆที่คุณสนใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจ Facebook ของผมไว้ให้ด้วย พูดคุยกันที่หน้าของเพจ Facebook เนี่ยมันจะค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยตกหล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าใน YouTube เองเนี่ยเวลาที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยมันระบบมันไม่ได้แจ้งเตือนผมเท่าไหร่นัก บางทีผมก็อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์หรือว่าอาจจะตอบช้าอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นการพูดคุยกันที่เพจเนี่ยก็จะรวดเร็วมากยิ่งกว่า แล้วก็บนหน้าเพจของผมก็จะมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของกล้องการถ่ายรูปอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลา รวมถึงการอัปเดตข้อมูลกิจกรรมเกี่ยวกับการถ่ายรูปที่น่าสนใจ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์แล้วก็กด follow เพจของผมไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย